สบายดีพี่น้อง
ไปเนาะ
พี่มันสบายดีอยู่พี่ทางนี่
สบายดีงาม
สบายดีงามๆอ่ะสบายดีพี่น้องนะสบายดีป่าลูก
นู
สบายด
ไป
ี ป่าลุง
เขา
น้องอ้น
เออ
คิดฮอดป่าลุงเด้อ
เออเออ
ฮักป่าลุง
ฮักเขา
ฮักแท้หรือฮักปลอม
ฮักผม
อ้าว
ใช่นี่อ่ะ
จบเลยเข้ามาฮักปลอม มังอยากจะถามอาไปจังไดก็อาสิไปไสบ่
อาอาไปใจ
อาไปไส
ไปไหน
จะคิดว่าอาสิไปไสล่ะ
อาพี่สิไปไหน
อาปีสิไปไสบ่จะถามอาบ่
ฮะฮะ
อันโอ้ยมิวมิวเตรียมของให้มา
บางอย่างนี่น้องโอนถามมาอาปีสิไปไสไปไส
ไปไปไหน
ๆหนูเห็นแต่งตัวมันก็ถาม
อาจะคิด จะคิดว่าอาสิไปไสอาแต่งตัวงามนี่
เธอ
แต่งตัวงามสิไปไส
โต เออแต่
ไปเทพ
ประเทศมาไปเป็นหนองอ่ะ
ฮะบ่ไปบ้านนอกเนาะแม่นบ่
แห่
จะถามมาจากไหนก็
เดี๋ยวไม่เห็นมันสิ
อืมไอ้ค่ะ
เอ้าหมอโอน
โอน
เตรียมแล้วแล้วบ่
โอนแก้วโอน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเดินทางแล้วเนาะ
เสื้อไปที่เด็กกันนั่นน่ะ
ไปแล้วเราไปแล้ว
น้องไปแล้วเนาะ
อย่าให้เด้อบ๊อบ
สบายดีเด้อเนาะ
พี่หัวเขาอยู่ใส่นะ
บ่หายดอกชิวชิว
<laughs>
ไปชี้เขาให้ก้อนตีจังไป
อย่าให้เลย
มาลามากินข้าวมาลูกมา
ไปกินข้าวก่อนไป
ไปกินข้าวไปหน่ะไป
อืม
อย่าบอกว่าเมื่อไหร่อัน
อืม พอ
ฮะ
มันมันนิ้วได้สแมนแป้งเฮียนอ่ะบ่
เร็วเร็ว
เนียวเนียว
มาลามา
หมดไป
สบายดีไปลูกไป
สบายดีป่ะลุงเบิ้ง
สวัสดีป่าจู
ตัวสิพางยังไปให้แม่จอยตัวมีอยู่บ่ล่ะ
อืม
แป้งเฮียนเอามือนี่
มามานี่มากินไข่อีดิ
ว้า
บ่กินอ่ะกะยาสันนะเฮ้ย
อ้นสิเอายังอ่ะไปเทปอ่ะอ้นสิเอายัง
อยากไป
อยากไป <laughs> อ้นสิเอายังเอาว่าหนุ่ม
อยากไป
ฮะ
อยากไป
ยังก่อ
อยากไป
อยากไปใช้
อยากไป
อยากไปใส่
อยากไป
อยากไปเทพบ่
ไปดาบไปเรียนไป
อ้นอยากไปเทพบ่
ไป
ไปเทพกับอาบ่
ไปไป
วับอยากไปเทพกับอาเลยนี่สิไปเทพแล้วพี่น้อง
ไปกรุงเทพเนาะ
ไป
ไปเถอะ
ไปเทพไปเทพบ๊อบเอ้ย
ไปเถอะไปเถอะ
ไป
จุวะนี่
ตุ๊
มือนี้บ๊อบบี้กับน้องอันสิไปส่งเนาะพี่น้อง
สิไปส่งปีใหม่อยู่ มันแปดโมงแล้วบ่
ปากเซ่เบิ่งมุมค่ะบ๊อบ
เจ็ดโมงตรง
เจ็ดโมงตรง
อืมอย่ามันเอาบ่ทัน
ยันเฮาบ่ทันตัวรถเนาะ
ให้ผู้เดินไปก่อนติ
ป้าปะนะว่าบ่เอาเสือลายแล้วบ่เต็มกระเป๋าสองคนเสือข่อยก็เสือจ้ะ
อันนี้มีแต่อันนั้นเนาะ
ตัวนี้มีแต่หน่อไม้หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม
ป๊อ มา
หน่อไม้ส้มหน่อไม้รองเออบ่เอาใส่ทั้งรถไปรถ
ยังทางโน้น
เอาใส่ทั้งรถพอหันตัวมันหนักเฮาบ่อยากไปแบกฮะ
ได้ตัวเขาโดดมาเป็นเหตุผลปีใหม่บ่อยู่ว่าพี่ก็สิได้ขี่รถปีใหม่นั้นว่ารถกันน้ำกะเราก็ขี่รถ
เอาละอันนี้เอากูบายให้ละเอา
กะขี่อยู่บ่ขี่เป็นอยู่บ่
ว่าพี่เปิดกระแจบ่เป็น
ฮะ
เออ
เออ
เอาละอ่ะ
ปะแมง
มึงเปิดแต่บ่รถมึงก็บ่เห็น
ได้แต่หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้ดอง
เอาทำเอาปั้นเข่านี่
โอ้ตอนนี้ไข่มดแดงลืม ไข่มดแดงกับ กับผักกระโดน
ไปเลย
คอยได้ไปแย่มือว่านนี่ เออ ปะแมงทามเนาะพี่น้องว่าได้หยังแหน่ไปไทย ได้แต่หน่อไม้กับไข่มดแดง <laughs>
ไปจักมือ
พังเมืองเทื่อกะ บ่เฮิงดอกเงินเบิดก็มาก <laughs> งบถืองบไปบ่หลาย
ขี่คันไหนคันนี้ก็คันนี้ ขี่นี่เด้อ
เพิ่นบ่บ่ไปเหรอ
ขี่
เอามาก่อน
ต้องขี่คันนี้
มาก็อาจจะบางเรียน
เออให้อ้ายไปโรงเรียน
โอเค
เอาบ๊ายบายป่าลูกในที่สิไปโรงเรียนค่ะ
ได้ละเกิบน้องกินนึ่งฮะ
บาย
ไอ้นิ้วหันไอ้นิ้วหัน
ห่วยปีใครบ่จังไหน
เละเละ
ก็งง
ไอ้นิ้วไปโรงเรียนนะ
ไหนกิน
ปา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 
โอ้ แม่ขอไปหา
ใส่กินนึ่งฮะ
เอาก็
ฮะ
แน่ ขึ้นมา
นี่เว้ยบอกกูก็บ่ได้นะ
หนัก
ป้า หนักจัง
โอ้ย
มันหนัก
เอาอ้นสิเอาอิหยังทักลืมถามไอ้นิ่มว่าไอ้นิ้วสิเอาหยัง
เดี๋ยว
เอาหยัง
เขา
เอาหยัง เอาหนุ่ม
โอ้
เอาเกิบจะเนี่ยเอาเกิบจะฮะ
ย
ไปเอากระปุก
เอาเกิบจะลูกเอา
อีแม่ถือปั่นเขาหล่อจะน้องพี่น้องสบายดี
สบายดีถือปั่นขาวปอดนาน
เอาอีหยังแม่เอาโทรทัศน์บ่ไปสุดนี่ ไปสิซื้อโทรทัศน์มาฝาก
เออเอาโทรศัพท์เลยอยากเบิ่งโทรศัพท์
<laughs> เอาจริงขึ้น หยอกหยอกหยอก บักม่วงดองค่ะเนาะพี่น้องอันเอ้ยแล้วระวังอัน
กูบอกตื่นกูตื่นแต่ตีห้า ปกติ
ให้กับก้อยซอยกันมัดเสือกเกือบขึ้นในคางให้พี่น้อง ไม่ค่อยสิมัดเองมันนะ อ่ะถือกล่องให้
ได้เกือบ จะมาเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวสุดอีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาอีกอันนึง มันนอกเขาในเมืองพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่พอพอ แต่ก่อนนี่มันสบายดีเหมือนกัน แต่เราบ่
แป๊บนึง เปิดคลิปถากันได้ข้าวหนึ่ง
ทางแรกเปิดยังไงก็ได้ถ่ายคลิปก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนุ่งส่งอยู่บ่เลย วันนี้นุ่งส่งมาหาอ่ะสบายดีป่ะลูกนะ
สบายดีป่ะลูก้
โอ ย เถาไปไทยกันเนาะ ฉันแหละไอเชนค่ะ ไอเชน ไปกันเด้อ เจอกันบัดมาเอาว่าขนมของฝาก
โชคดีโชคดี
<laughs> พอดีขยันวัดคอยมาขยันไอเชนไปนครพนมก่อน
เดือนหน้าพุ่นละวันที่ยี่สิบปลายพุ่นละ
อันแรกจังว่าเผื่อข่อยสีมา
โอ้มึงจะไปอยู่จ้ะ
พอดีกันเลยไปหาข่อยญี่ปุ่นเลย
อืมให้มันแล้วไป
ไอ้ลี ไปเงื่อนข่อยไปเรียนเงื่อนข่อยก็ได้
น่ะเออความคิดดีความคิดดี
เออคันว่ามันหอดมือนั่นไปเรียนส่งไปเรียนบุญบ้านพอดีล่ะ
อ๋อ
เออทางนั้นมีบุญบาใช่ไหม
บางทีปีใหม่มาฮะไอเช่นเนาะอาจจะไปนครพนมแหละเนาะอ่ะบ๊ายบายป่ะลูกนะ
บาย
เอ้ยบ๊ายบาย สมศักดิ์ บ๊ายบาย แม่สิซื้อขนมมาฝากเลยลูกเด้อ แม่ซื้อขนมมาฝากจ้ะเด้อ
จะมีใครเกลือมันเมื่อ
ไป
สมศักดิ์บ๊ายบาย
ยังเกิดได้นี่
มาสิพี่
บ่
มาโอดห่วยมึงสิเมื่ออยู่บ่บักนะ
โอ๊ตปะมาสิ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดินยามมา เอามาแม่เนาะคะนะสิ
เนาะ
ได้มือนึงก็เอาพอได้เบาสมองเผา
บ๊ายบา
เออบ๊ายบาย
ย
เออบ๊ายบายกันนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันแนวเลยเฮ้ย
มาให้อันนั้นละมน อันนั้นนั่งบาปแล้ว
ไปพี่น้อง ขามาจังเอาอะไรวะฮัม
ก็จะบอกอีก
อืม ถามว่า
ขามาจังเอารถล่ะ
มีเงินบ่ล่ะ
ไปบัดมา
ไปหอดเลยนี่
ไป
ไปหอดอุบลไป
เร็วพี่มึงดื้อหมกม่วงดองได้หัวรถหา
เออเอาเร็วไขไขไปไว้
เนี่ย
ไปไว้ก็จะขึ้นเนี่ยไปย่างมึงหาย่างไปก่อน
ก่อนเขาจะขึ้น ขึ้นรถแล้วพี่น้อง
บ๊ายบา
อย่าลืมบาย
ย
บาย
เจอกันใหม่ไป
โทรหาเลยนะบ๊อบ
ฮะ พี่ต้นว่าบีเป็นยัง
แต่อีตนว่าพี่ แบบ คือจะโทรมาว่ารถสิออกนะยันรถออกวันนี้บ่บีหากดเงินกดเงินรอกดเงินหั้นเด้เขากดเงินหาเขากดหลายหลายกดเทื่อละสองล้านสองล้านสองล้านนี่นะมันก็บ่แล้วจักเทื่อหั้นเด้บ่บีก็พาข้อยก็พาหั้นนะว่าย้านเจ้าเจ้าโทรมารถสิออก
ย่านรถออกก่อน
เออย้านรถออกก่อน
เป็นยังบัดนี้
แต่บ่บีบ่บีก็หงุดหงิดโอ๊ยเหลือใจบ่บีว่าจะสิกดหยังก็เดี๋ยวก็รอ <laughs> บ่บีอยากไปบอกเขานะว่าเจ้ากดเที่ยวเดียวโลดสิบล้านน่ะ
มันกดบ่ได้
บ่กดบ่ได้บ่อีบ่ว่ากดหลายบ่ว่าเข้าบ่ได้
บ่ได้ มันกดได้สูงสุดในตู้ก็คือ สองล้านห้า
บ่บีว่าเขากดเด้สิบล้านบ่ได้
บ่นะมันกดบ่ได้
ได้ กดเที่ยวละป้ากดเป็นสิบเทื่อ กดข้อยก็ยืนท่าโดนโดนเบิ่งโมงอ้าสิสิครึ่งแล้วเด้นี่วะ
ย้านบ่ทันขึ้นรถเนาะเพราะว่า
ย้านว่าทันคือว่าเก้าโมงครึ่งเขาจะออกเนาะ
รถออกข้างเก้าโมงครึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องอันมาส่งกับบ๊อบบี้ส่งค่ารถอีกแล้วค่ะ ห้าร้อยบาท ก็เพราะอะไรเป็นค่าจำบัตรเนาะ
นะจำบัตร
น้องอันส่งค่ารถ เนาะคนละห้าร้อย บ๊อบบี้ก็ส่งค่ารถเจ้าบ่
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิส่งเพิ่นว่าเดี๋ยวส่งเลขบัญชีมา
ถ้าเงินเดือนออก
เพิ่นสิให้เออเพิ่นถ้าเงินเดือนเพิ่นออกมื้อนี้แต่ว่าจักสิออกตอนใดเพิ่นว่าเงินเดือนเพิ่นออกมื้อนี้
บ๊อบบี้ว่าสิส่งค่ารถเอื้อยสก๊อยหั้นแหละแต่ว่าเงินเดือนบ่ทันได้ออกเนาะพี่น้องก็เลยแบบถ้าเงินเดือนออกจั่งสิช่วยโอนไปนำหลัง เราก็มานั่งท่าอยู่ในรถเนาะพี่น้องเราขึ้นรถ ปากเซ กรุงเอ๊ยปากเซอุบลเนาะพี่น้องค่าตั๋วสองร้อยบาทเนาะค่าตั๋วรถสองร้อยบาทแต่ว่าตอนนี้ แต่ว่ารถออกหั้นเก้าโมงครึ่งตอนเราซื้อตั๋วเนาะแต่ว่าตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเอ็ดยังบ่ทันได้ออกเนาะ เดี๋ยวเราท่ารถออกพี่น้อง กลับไปเจอกันอยู่ที่ อ่า ไทยเด้อเนาะบัดนี้ เราหาขี่ เราหาอันนั้นพี่น้อง เราหาจองรถไฟเป็นครั้งแรกของเอื้อยก้อยสิได้ขี่รถไฟเนาะ
ครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ารถไฟหาออก
บ่เคยขี่
รถไฟหา เราจองไว้ตอนหนึ่งทุ่มเนาะ หนึ่งทุ่ม แต่ว่าที่นี่ เราไปฮอดอุบลหาก็สิประมาณ
เที่ยงหรือบ่ายๆนี่แหละ
บ่ถึงเที่ยงบ่จ๊ะ ประมาณเที่ยงเนาะ
มันเที่ยงเออ
เราสิใช้เวลาเที่ยง เราสิไปอยู่ไสวะ เพื่อรถสิออก เราสิไปเล่นอยู่ไส
จากนั้นเราก็กิ้งเกือกกิ้งเกือกอยู่ในสถานีรถไฟ
เล่นอยู่สถาน เล่นอยู่สถานีรถไฟบ่
มาแนะนำประเทศไทยเด้
เออ
เดี๋ยวมีแมสเดี๋ยวเขาใส่ใส่แมสก่อนสว่าง
เออแม่ส่ง คันเมารถก็กินเด้อบักม่วง
ขอกินบ่ได้เด้อ
ม่วงดองได
จิบๆไว้อยู่นิดๆหน่อยๆอยากเดี๋ยวเจ็บท้องเดี๋ยวใจ
เออเนาะ
โอ๊ยนี่ห้องน้ำบ่นี่
เอาล่ะพี่น้องปะ เดี๋ยวเรานั่งท่ารถออกเนาะ
ไปเจอกันอยู่
ทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ่อนจำบัตรแล้วเนาะ เราฮอดด่านวังเต่าแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดด่านช่องเม็กวังเต่า เราสิข้ามไปจำพาสปอร์ตอยู่ไทยเนาะ แต่ว่าค่าจำพาสปอร์ตอยู่ลาวค่ะ คันคนลาวค่ะพี่น้อง สิบพันกีบหรือประมาณยี่สิบบาทเนาะ ค่าจำบัตร ปะ เดี๋ยวเราข้ามไปไทยป๊าด บ่ได้ไปไทยตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้อง อ่า ที่เราไปไทยนี่เนาะพี่น้อง ไปส่งพี่สกอยเนาะ ไปเฮ็ดงาน บางที่พี่ใหม่อาจจะได้เฮ็ดงานอยู่ไทยก็บ่จักก็บ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเราก็มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้อง มันแล้ง ยามแล้งก็แล้งแล้ง ถ้าแต่เฮ็ดนายามฝนยามเดียวเนาะ ยามแล้งมันบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยต้องต้องเดินทางไปไทยอีกแล้ว หนีแล้งเข้ากรุงเนาะ หนีแล้งเข้ากรุงเทพแล้วพี่น้อง ใจวิววิวจักเป็นจั่งใด
เจ็บท้อง
ว่าแต่เดินทาง
บ่วิวข้อยเซาวิวแล้ว
ธรรมดาบ่
ข้อยข้ามมาไทยแล้วเซาวิวแล้ว
บ้านเกิดเด้อเนาะ
เอ้าบ้านเกิดพี่น้องข้อยบ้านเกิดแล้วเซาวิว
เพราะว่าอยู่ไทยมาโดนนานเด้
ธรรมดากัดตอนข้อยอยู่ละอันนั้นข้อยเม่อจนว่าข้อยลืมโทรศัพท์พู้นน่ะถิ้มโทรศัพท์
สาวสกอยลืมโทรศัพท์อยู่ห้องน้ำพี่น้อง ใครแน่แต่บ่เสีย ใครแน่แต่เขาเก็บไว้ให้
บ่เสียเนาะ เขาเก็บไว้ให้
เดี๋ยวโทรศัพท์เสีย
ใจลอย
ปะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งไทยพี่น้อง บ่ได้ข้ามไปโดนละ
ใจลอยหาผู้บ่าวไทย
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยคักเนาะป้ายอันนั้นเขาเนาะ
เออ
ป้ายชายแดนเขา
ไปเขาใช่
ป้ายป้าย
ไปไป
ธงชาติไทยอีกแล้วพี่น้อง ก็เราต้องลอดอุโมงค์ไปอีกพี่น้องไปเจอกันอยู่ฝั่งไทย
ไม่อยากของบนอะไรวะ
บ่ได้
อะไรวะ เอาน้ำเปล่า
ตอนนี้เราก็จำพาสปอร์ตเรียบร้อยเนาะพี่น้องจำเขาฝั่งไทยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหน้าด่านช่องแม็กเนาะ ซื้อน้ำปะ เอาตัวเย็นๆเดี๋ยว
บ่เย็นไปได้
ทำอะไรครับ
ขวดจักบาทจ้ะ
สิบบาทครับ
สิบบาท
มีแบ่งย่อย
เอาแบงค์ร้อยให้นะใจ
เออแล้วจะว่าบ่มีแบบบ่มีเหรียญ
ชาก็มีนะ อยากกินอีหยังอยู่บ่
บ่อยากบ่อยากแน่
บ่อยากหยังเนาะ
เอาอิ่มยังอิ่มอยู่ ไปหาอุไปอุบลพุ่นแหละฮอดอุบลจังหาแนว
ประเทศไทยแล้วนะ ถึงประเทศไทยแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคนหลายเติบเนาะ
หลายคนหลาย
คนหลายเติบ
โอ้บ่อยากเขาบ่อยาก
แต่ก็บ่หลายเท่าเทศกาลถ้าเทศกาลนี่คนหลายกว่านี้
เขาบ่อยากอันนั้น เขาบ่อยากนึกตอนคนสิมาเทศกาล
เนาะ
แต่ขาเข้านี่แทบสิบ่มีแล้วแหละแต่ขาออกนี่ว้าย
แม่น เพราะว่าคนบ้านเฮาเขาสิเมื่อเล่นสงกรานต์อยู่ลาวเนาะอยู่บ้านเนาะ
เนาะ ขอบอกเลย คนนี่ยังมุดนะอยู่ในรถนั่นน่ะ
เขาไปเล่นสงกรานต์อยู่บ้านเฮาผัด
มามา
มาไทยช่วงสงกรานต์เนาะไปพี่น้อง ขึ้นรถ
เท่านี้สังคมวุ่นวายบ่นี่
อิหยังก่อน
เท่านี้สังคมวุ่นวายบ่จำสิวุ่นอะดีแล้วเทศกาลมันสิม่วนนั่นติ
บุญไหว้อิหยัง บ้านเฮามันสิบุญซะบ่
วุ่นเด้อ
เพราะว่าคนมาหลายเนาะ
เออคนมาหลาย
กรุงเทพสิเงียบแล้วเนาะ
เงียบข้อยบอกกรุงเทพนี่รถโด่งเลยนะ
<laughs> ไปพี่น้องเฮาขึ้นรถกันเลย ไปขึ้น ลงแล้วพี่น้องลงจากรถแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังก็ได้จ้า จ้า ว้าเขาสิได้ไปถ่าขึ้นรถรถอีกแล้วเนาะ
ข้อยสิไปนอน
อ่ะมีรถแหละจ้า ไปพี่น้องเขาสิไปถ่ารถ รถไฟออกหนึ่งทุ่มเนาะมีเวลาอีกหลายคันสิไปเล่นก็จักสิไปเล่นไสเนาะเขามีเวลา
เจ้ามองไป
ตอนนี้จักโมงล่ะ
บ่ายโมงครึ่งวันบ่ายโมงครึ่งนี่แหละ
บ่ายโมงโอ้เหลือเวลาอีก
จะไปไม่เกิน
เป็นเท่าไรชั่วโมงเนาะ
คนไหนขึ้นก่อนคนไหนขึ้นก่อนเนาะ
นี่ก็ได้ ค่ารถเท่าไรก็จ้า
ไหน
คนละจักบาท
เราจังบาท เราจะมาเหรอสองคันนี่
สองคันเนาะคนละร้อยสี่สิบนี่
บาท
ปาด
เอาจากร้อยเศร้าไปเอารถได้พิเศษเลย
ร้อยเศร้าเข้าไกลอยู่เพราะว่าราคาป้ายร้อยห้าสิบ
คันละร้อยเศร้าไปผู้ขี่หรอก คันเอาไปร้อยห้าสิบ
คนน่ะอันน่ะคนละร้อยไรวะจ้ะคนละหนึ่งร้อยบาทใกล้ๆเอง
มันบ่ไก่ได้หล่ะลูกขี่เบิ่งเจ้าก่อนที่
สิบกิโลถึงวะ
เอาร้อยเศร้าซะ เออร้อยเศร้าน่ะไป
ร้อยเศร้าอ่ะ
เออ
นะ
ไป
ไปปะร้อยเศร้าก็ได้
ลองไปเบิ่งร้อยเศร้าถามว่าหนูว่าไกลหนูยังให้เพิ่มก็ได้ร้อยห้าสิบ
ลองไปเบิ่งเจ้าก่อน ถ้าสิว่าพอตัวสิไปเบิ่งเจ้าก่อน
จ้าจ้า
ไปเบิ่งเจ้าก่อน
ไปเนาะพี่น้อง
ได้บ่เออได้อยู่
ใส่ได้ปะจ้า
ได้อยู่หรอก
โอเค
Railway of Thailand appreciate for using our service and look forward to serving again.
เอาน้ำนะ
Thank you.
ไปพี่น้องนี่คือสถานีรถไฟอุบลเนาะพี่น้องไหลตัวแล้วค่ะครับไปไปเล่นเซ็นทรัลอุบลเนาะเพราะว่าบ่อยากทาเฮิงพี่น้อง
อันนี้ของแกน
<laughs> ขั้นแบบขั้นปีใหม่คิดว่าอ่ามันปิ่นตัวง่ายค่ะปีใหม่แบบว่าสิไปเซ็นทรัลก่อนเนาะพี่น้องเฮาบ่มาหนีก่อนเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องอันนี้เฮาปิ่นตัวออกมาโดยบ่มีปัญหาก็โอเคแล้วพี่น้องแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเมืองอุบลเป็นเมืองที่น่าอยู่แฮงพี่น้องแบบเจริญอันนี้มาย่ำใดก็แบบก็ยังแบบตื่นตาตื่นใจตลอดเนาะพี่น้องกับอ่าจังหวัดอุบลราชธานีเนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเซ็นทรัลอุบลบ๊ายบาย